สวัสดีค่ะ วันนี้มีคำแนะนำที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยผ่าตัดทางนรีเวชมาฝากนะคะ ประเภทของการผ่าตัดแบ่งเป็น ผ่าตัดมดลูกและผ่าตัดรังไข่ การผ่าตัดจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง สภาพหลังการผ่าตัดจะมีแผลผ่าตัดที่บริเวณหน้าท้อง มีสายน้ำเกลือที่แขนข้างใดข้างหนึ่ง สวนสายปัสสาวะไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน การเตรียมตัวก่อนมาโรงพยาบาลควรทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และมาแอดมิทที่โรงพยาบาลก่อนเวลาผ่าตัดอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดให้งดน้ำและอาหารประมาณ หก ชั่วโมงก่อนผ่าตัด ถอดฟันปลอมหรือเครื่องประดับก่อนเข้าห้องผ่าตัด จากนั้นเจ้าหน้าที่จะเตรียมผ่าตัดตามคำสั่งแพทย์ เช่น โกนขนบริเวณหน้าท้องและหัวหน่าว แล้วสวนล้างในจุดสำคัญต่างๆก่อนผ่าตัดนะคะ ครั้งต่อไปจะมาพูดถึงการปฏิบัติตัวเมื่อกลับจากห้องผ่าตัด วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
โรงพยาบาลธนบุรี มิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพ